ในอดีตกาล สมัยพระพุทธเจ้าผุสสะ โอรสสามพระองค์แห่งเมืองกาสี สั่งให้นายเสมียนจัดเตรียมวิหาร เครื่องไทยธรรม เพื่อจะได้ถวายทานใหญ่ ชาวบ้านจำนวนมากก็ร่วมบุญด้วยศรัทธา แต่บางกลุ่มกลับเกิดความขัดใจ แอบกินของทานและเผาโรงครัว ผลกรรมแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ผู้มีศรัทธาแน่วแน่ เมื่อตายก็ไปเกิดบนสวรรค์ ผู้ที่ขัดขวางบุญ แอบกินอาหารถวายพระ ตายแล้วตกนรก เวลาผ่านไปนับกัป ในยุคของพระพุทธเจ้ากัสสปะ คนกลุ่มที่เคยแอบกินของถวายพระ ได้พ้นจากนรกแล้วมาเกิดเป็นเปรต ทนทุกข์ หิวโหย ทรมาน และยังคงรอคอยส่วนบุญ เมื่อเห็นเปรตกลุ่มอื่นได้รับบุญจากญาติ เปรตจึงไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้ากัสสปะว่า พวกข้าพเจ้าจะได้รับเช่นนั้นบ้างหรือไม่ พระองค์ตรัสว่า ตอนนี้ยังไม่ได้ แต่ในอนาคตจะมีพระราชาพระนามว่าพิมพิสาร เคยเป็นอดีตญาติของพวกท่าน เมื่อเขาอุทิศส่วนบุญให้ พวกท่านจะได้รับผลในทันที เปรตดีใจดังเหมือนจะได้ในวันรุ่งขึ้น เมื่อถึงยุคของพระพุทธเจ้าโคตมะ นายเสมียนในอดีตชาติมาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเคยเป็นญาติของเหล่าเปรต พระเจ้าพิมพิสารถวายมหาทานครั้งใหญ่แด่พระพุทธเจ้า เปรตทั้งหลายมายืนล้อมด้วยความหวัง แต่พระองค์ลืมอุทิศส่วนบุญให้กับเปรต ในคืนนั้น เปรตส่งเสียงร้องโหยหวนผิดหวังใกล้พระราชวัง จนพระราชาตกพระทัย เช้ามาเรียบกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสว่า เปรตเหล่านั้นคืออดีตญาติของพระองค์ที่รอคอยการอุทิศส่วนบุญมานานถึงหนึ่งพุทธันดร เช้าวันรุ่งขึ้น พระเจ้าพิมพิสารจึงจัดมหาทานอีกครั้ง และเมื่อถึงเวลาสำคัญ พระองค์ได้หลั่งน้ำทักษิโณทก หรือที่เรารู้จักกันว่ากรวดน้ำ โดยตั้งจิตอุทิศว่า ทานนี้ขอจงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด ทันใดนั้น เปรตทั้งหลายได้อาบน้ำ ดื่มน้ำ ได้อาหารทิพย์ เสื้อผ้าทิพย์ รูปกายผ่องใสดั่งทองคำ พ้นจากทุกข์กลับมาเป็นผู้มีสุขในทันที หลังภัตกิจเสร็จสิ้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสคาถาติโรกุฑฑเปตวัตถุว่า เปรตทั้งหลายยืนอยู่ตามฝาเรือน ตรอก กำแพง แต่ญาติผู้ยังมีชีวิตมักไม่ระลึกถึง การร้องไห้คร่ำครวญไม่ช่วยใดๆ แต่การถวายทานแล้วด้วยเจตนาย่อมสำเร็จผลแก่ผู้ร่วงลับโดยแท้ ฉัตรคำสอนจากพระพุทธองค์จึงชัดเจน เมื่อถวายทานแล้ว อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญ เพราะญาติของเราอาจยังรออยู่ในที่ที่เรามองไม่เห็น